เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอโอ hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนก็อยู่กับผม TONMAI เองนะฮะ คือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยต้องขอบอกไว้เลยว่า อาจจะมีเสียงฝนหรือเสียงนกหรือเสียงรบกวนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนมันตกอยู่นะทุกคน รอให้มันหยุดมันไม่หยุดสักทีนะครับ ก็เลยทนไม่ไหวละ มารีวิวเลยละกันนะครับทนไม่ไหว <laughs> รอนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ 11 โมงเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเนาะ โอเค ก็คือว่าในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวอันนี้ครับทุกคนครับ มันเป็นบัตรลาย limited เนาะ เป็นบัตรลายใหม่ใช่ไหม ใช่ limited ไหมน่าจะใช่แหละ มันเป็น limited ของ Strange นะฮะ นี่เลย คือไม่รู้ว่าคุณเลียวเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่เนาะ เอาฮีโร่ DC แต่เป็นพลังมาเวลโคตรงง นี่นะครับทุกคนครับ มันก็คือ Doctor Fate หรือเปล่า ไอตัวนี้เนี่ย โอกาสออกเนี่ยมันก็จะอยู่ที่1/300นะครับ แล้วก็บัตรลายนี่เลย skill แรกนะครับ โคลนอะไรเนี่ย จะใช้จักระ 26,000นะครับ cooldown 24 วิ skill ที่ 2 ใช้จักระ 30,000 cooldown 25 วินะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายเนี่ย ใช้จักระ 24,000 cooldown 23 วิครับ นี่มีโหมดด้วยเป็นไง แล้วก็เลเวลตันเนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 นะฮะ โอเค คราวนี้เนี่ย มา เดี๋ยวผมจะมารีวิว skill ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ จะเอาให้ทุก skill เลย แล้วเดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีหลังกันละกันนะครับมายี่เปิดโหมดเลยครับ โหมดโคตรเท่อะทุกคนดูดิ มันจะมีแบบ ไอแบบว่าเหมือนตรัสรู้อะทุกคนอยู่บนหัวครับ นี่แล้วก็จะมีไม้กางเขนชุบชีวิต โอเค ประมาณนี้ครับ มาครับ skill แรก นี่กดคลิก นี่ skill แรกเป็นการจับตันครับ โอ้โหโคตรเท่เลย ดูดิ เท่จริง แล้วก็ skill 2ครับ นี่ดูเอฟเฟกต์ดูเอฟเฟกต์โคตรเท่ skill 2ก็ยิงแล้วติด burn เนาะ แล้วก็ skill ที่3ครับ ไม่มีอะไร ยิงกระเด็นเฉยๆ นี่เห็นไหม แค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย แล้วก็ตีธรรมดาครับ นี่ประมาณนี้เนาะ ตีธรรมดา ต่อไปครับ skill Q ครับ โอ้โหดู damage ดิ โคตรเท่ แล้วก็ skill คลิกขวา C ครับ ไอ้เป็นไงหยุดเวลาได้ด้วย โอเคครับประมาณนี้และนี่เนี่ยก็คือ skill ทั้งหมดนะฮะทุกคนครับ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็ต้องขอเตือนไว้เลยนะทุกคนเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นการอธิบาย skill แล้วนะครับก็จะพูดแบบยาวนิดนึงเนาะถ้าใครแบบว่าแบบอยากรู้ skill แล้วก็ สามารถปิดไปได้เลยนะครับเพราะว่ารีวิวไปหมดแล้วนะเมื่อกี้ มันมีทั้งหมด5 skill นะตัวเนี้ยมี skill โหมด skill Q นะครับแล้วก็ VBN แค่นี้เลยครับ โอเคคราวนี้เนี่ยจะมาอธิบายแต่ละ skill ให้ฟังละ นี่ครับอันนี้คือ skill เดี๋ยวผมขอปิดโหมดก่อนแล้วกันเนาะ โอเค skill แรกนะครับก็เป็นการจับ stun เนาะนี่เลยครับ ปึ๊บคลิกใส่ศัตรู โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกมันจะ stun แบบนี้เนาะเห็นไหม ถ้าเปิดโหมดเนี่ยมันจะเท่กว่านี้อีกนะ อย่างเท่แล้วก็อันที่2ครับเดี๋ยวทุกคนดูเอฟเฟกต์นะอันที่2ก็ไม่มีอะไรครับยิงแล้วติด burn นี่เห็นไหม อันนี้เนี่ยคือร่างเปิดโหมด โคตรเท่อะ เหมือนจอมเวทอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ skill ที่2เดี๋ยวทุกคนดูเอฟเฟกต์มันนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นเอฟเฟกต์ไม้กางเขนนะครับโคตรเท่แล้วก็ติด burn ไฟด้วย skill นี้เนี่ยถ้าเป็นตอนกลางคืนมันจะสวยมากเลยนะไอ้ skill ที่2เนี่ยครับไม่ใช่สิทุก skill เลย เพราะว่า skill มันเป็นแบบสีเหลืองทองเนาะมันจะเรืองแสงในที่มืดนะครับมันก็จะเท่นิดนึงแต่ถ้าเป็นกลางวันแสงมันก็จะ drop หน่อยเนาะมันก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับ ต่อไปครับ skill ที่3 skill ที่3ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับแค่ยิงกระเด็นเฉยๆนี่ดูเอฟเฟกต์ครับ เห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นเอฟเฟกต์ไม้กางเขนหมุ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 นแบบนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไอสัญลักษณ์นี้มันเป็นสัญลักษณ์แห่งการชุบชีวิตมั้งครับทุกคนครับ ใช่มันไม่เชิงว่าเป็นไม้กางเขนอะ มันเป็นเหมือนแบบอียิปต์นะครับ หรือเปล่าน่าจะใช่นะน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของพวกอียิปต์นะครับคนอียิปต์ โอเคต่อไปก็ skill Q ครับ skill Q เดี๋ยวต้องเปิดโหมดเนาะ เดี๋ยวเปิดโหมดเลยครับ อีเปิดโหมดมาแล้ว นี่โหมดของเราเนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนครับนี่เห็นไหม เป็นชุดผ้าคลุม แล้วก็ นกมาร้องอะไร <laughs> ตอนไม่อัดไม่ร้อน อัดทีไรร้องทุกที นี่ครับทุกคนครับเห็นไหมไอ้ตรงหัวเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าแสงแบบนี้แล้วก็จะมีไอ้ตรงแบบยังไงอะ <laughs> มันเรืองแสงอยู่กลางอกอะทุกคนเห็นปะแล้วก็กดกันครับนี่มันจะตั้งการ์ดแบบนี้ มันจะเอาไอ้นั่นอ่ะมีออร่าเขาเรียกว่าอะไรไม้กางเขนแล้วกันทุกคน <laughs> อยู่ที่มือครับ นี่เห็นไหมแล้วก็มีหลบ auto ไหม โอเคครับมีหลบ auto แล้วก็บินได้ไหมครับ บินได้นะครับบินได้ปกติเลยนี่บินได้กดกันได้ครับแล้วก็ถ้าหลบครับ ถ้าหลบก็ปกตินะ ปกติเลยครับมันเหมือนจะลืมเปิดเสียงไหมไม่ลืมโอเคตีธรรมดาก็แบบนี้ครับ เฮ้ยแรงแล้วเนี่ย ดอกก็หมื่นเลยเหรอ แรงอยู่เดี๋ยวลอง M1 ครับ ปั๊บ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  เป็นไง โคตรเท่โอเคครับต่อไปเนี่ยเรามาดูโหมดกันบ้างเนาะ stat ของโหมดนะครับจะบอกจักระ 2,300 นิน 2,400 หมัด 2,500 แล้วก็เลือดเนี่ย 2,200 นะครับโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับโหมดก็รีวิวไปหมดแล้ว ท่ากันท่าหลบกระโดดบินอะไรตีลังกาเหาะเหินเดิน <laughs> เดินอากาศก็รีวิวไปหมดแล้วเนาะคราวนี้มาครับ skill Q ครับ skill Q เนี่ยผมจะอธิบายคือ skill Q มันเป็นการที่เราเนี่ยสร้างมิติกระจกขึ้นมานะครับแล้วคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะสามารถใส่ skill เข้ามาได้เป็นบางแค่ skill เท่านั้นนะครับนี่เดี๋ยวทุกคนดูนะ เนี่ยครับใครที่อยู่ข้างในเนี่ยจะโดน damage หมดเลยทุกคนดูและ damage โคตรแรง เห็นปะแล้วมันจะมีมิติกระจกขึ้นมาแป๊บหนึ่งด้วยนะครับเมื่อกี้นี้คือไอ้มิติอันเนี้ยถ้าใครแบบอยู่ข้างนอกอ่ะมันจะมีบาง skill นะครับที่ไม่สามารถทะลุเข้ามาได้เนาะแต่ก็จะมีบาง skill เนี่ยที่สามารถทะลุเข้ามาได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นพวกคุณองคุณนายอย่างเงี้ยมันทะลุไม่ได้เนาะเนี่ยเดี๋ยวดูใหม่นะครับ ปึ๊บช็อตนี่เห็นไหมแล้วก็จะเป็นมิติกระจกแบบนี้ นี่ครับ <laughs> ก็คือมันสามารถกันได้แค่บาง skill เท่านั้นอะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยครับ โอเคประมาณนี้เนาะแต่ก็คนที่อยู่ข้างในเนี่ยจะโดน damage หมดเลยนะฮะแต่อยู่ที่ว่าโดนมากหรือโดนน้อยเนาะ ต่อไปครับเป็น skill คลิกขวา C skill คลิกขวา C เนี่ยผมจะอธิบายอย่างนี้ คือใครที่อยู่ในวงของเราเนี่ยจะโดนหยุดเวลาครับแต่ถ้าสมมุติมีคนอยู่ข้างนอกวงไม่โดนหยุดเวลาใช่ไหมแต่เราโดน skill ของศัตรูนะครับเลือดเราเนี่ยก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับพอเวลา skill มันหมดไปแล้วอะ นี่นะครับทุกคนครับ skill คลิกขวา C กดปุ๊บเห็นไหมโดนหยุดเวลานะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าระยะเวลาตอนเนี้ยที่ผมโดนเนี่ยถ้าน้องเขาตีผมตอนเนี้ยครับเลือดผมลดไปเท่าไหร่นะฮะผมก็จะเด้งกลับมาเท่าเดิมเลยนะครับเหมือนเป็นการย้อนเวลานั่นเองเนาะแบบดวงตาอากาโมโตะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็เหมือนในหนังแหละทุกคนครับ ความสามารถของตระกูลนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับทุกคนครับอันแรกก็จับตันเนาะ นี่คลิกเลือกศัตรูครับจับตัน ถ้าแบบมันมีหลายคนอ่ะมันจะ ping เพราะว่ามันจะ stun สูงสุดประมาณ2คนครับ แล้วเอฟเฟกต์มันอ่ะมาออกมาเยอะใช่ไหมในทีเดียวอ่ะมันก็จะทำให้ lag ได้นะฮะ แล้วก็ skill ที่2ครับ skill ที่2ก็เป็นการยิงติด burn เฉยๆครับนี่มีเอฟเฟกต์ไม้กางเขนโคตรเท่อะ แล้วก็ skill ที่3ก็เป็นการยิง beam ครับนี่ปึ้ม อันนี้ก็แค่ติดกระเด็นครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย แล้วก็ skill Q ก็อย่างที่ผมบอกครับ นี่ช็อตคนที่อยู่ข้างในมิติกระจก แล้วก็จะสร้างมิติกระจกขึ้นมากัน skill จากทางด้านนอกนะครับ แป๊บเดียวเนาะไม่ได้นาน แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ skill คลิกขวา C ก็คือถ้าใครอยู่ในวงของเราเนี่ยจะโดนหยุดเวลา แต่ถ้าสมมุติว่าวงมันหายไปแล้ว แล้วเขาเดินได้แล้วนะครับ แล้วเขาตีเราได้เนี่ย สมมุติเขาตีเราเลือดหายไปครึ่งหลอดอย่างเงี้ย เลือดมันก็จะกลับมาเต็มเหมือนเดิมเลยนะครับ มันก็คือการย้อนเวลานั่นแหละทุกคน เนี่ยครับปึ๊บ นี่ เห็นไอ้เขียวๆไหมไอ้เขียวๆบนตัวเราอะ เนี่ยเห็นปะพอน้องเขาตีเราได้ใช่ไหมครับ ทุกคนครับพอไอ้เขียวๆมันหายไปปุ๊บ มันก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมเลยเนาะเลือดของเราอะมันจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะรีวิวตอนกลางคืนให้ดูนี่เป็นไง ตอนกลางคืนเนี่ยโคตรสวยเลยนะ แล้วดูเอฟเฟกต์ครับ ดูอย่าง skill แรก skill แรก นี่ทุกคนดู โคตรเท่อะเหมือนแบบจับกุมอะเหมือนแบบตำรวจอวกาศจับกุมอะไรประมาณนี้ แล้วก็ skill ที่2ครับ ดูดูดูเอฟเฟกต์ไม้กางเขนโคตรสวย skill ที่3ครับ ดูนะปึ๊บสวยจะจัด skill Q ครับ เนี่ยดูดิ แสงสีเสียงโคตรสวย นี่ skill หยุดเวลา เป็นไง โคตรเฟี้ยว โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้เห็นปะมีเอฟเฟกต์สีคงสีเขียวด้วยนะฮะ ตอนแบบก่อนที่ skill จะหายไปอะไรอย่างนี้ โอเคครับทุกคนครับก็คือว่ารีวิวทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย <laughs> เละเลย เละเป็นโจ๊ก
It's Construct Productions. Hey.